วันนี้เรามาหาเห็ด แล้วเราก็มาเจอเห็ด
มาถึงก็มาเจอเลย ถ่ายใกล้ๆ
แค่นี้ก็เห็น
อารมณ์ดีจัง
<laughs>
ออกเข้าป่ามันก็เจอเลย
นู่น เห็ดโคนแดง หรือบางที่เรียกเห็ดปวก ยาวไป คุ้มทรัพย์แบบเจอคุ้มทรัพย์ แฮปปี้มาก ก็ยังมีแบบอยู่แถว อยู่ในร่องมันตรงนู้นอีก แบบเยอะมาก เราดูอีกครั้ง
บอกด้วยว่าไปไหน
ฮะ
ไม่ต้องบอกว่าไปไหน
<laughs> พูดตาย แบบดูตรงนี้กำลังแบบบาน ถ้ามาเมื่อวานนี่โอ้พอดีเลย อันนี้แบบ กำลัง บานสวย เลิศเลิศเลิศ
รับไม่ได้
เนี่ยตรงนี้ อย่างเยอะ
นี่ตรงนี้อีกด้านนี้
เอาไปถ่ายฝั่งนู้น โอ้ตาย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  <laughs> ก็เก็บ
ไม่ต้อง
โอ้แบบ สุดยอด
นั่น ไม่ได้เบิกดินออกก่อน
เดี๋ยว แบบเอาดินออก โอ้ อย่างเยอะ พรัง พรังพรูมาก เหมือนเป็นเจอขุมทรัพย์ <laughs> ฝนเพิ่งหยุดตกไปประมาณ3วัน เด็ดก็เห็ดก็งอก
ดอกใหญ่ๆ
ของอร่อย ของหายาก ของหากินได้ยาก เยอะมาก แฮปปี้มาก แบบโอ้ดีใจแบบ ตอนแรกถามว่าแบบจะได้เห็ดกลับบ้านไหม แล้วแบบพอหันมาปุ๊บ เออเจอเห็ดกลุ่มอย่างใหญ่ เลิศมาก แล้วดูเรามาเก็บเห็ดกัน ตรงเนี้ย อย่างไร แล้วก็แค่เอาดินออกสักนิด ชึบ แล้วก็ดึงออกมา พราม easy ดูดู แบบ เด็ดง่าย เหมือนเอามาปักไว้ แล้วเอาไม่เอาตรงนี้ก็ได้หักทิ้ง เพราะว่ายังไงแล้วก็เหลา ก๊อก เอาแค่บางส่วนไปเท่านั้น จะได้ล้างง่ายๆ ทำ เลิศเลิศ เดี๋ยว นี่ หักออก ก็ นี่ก็ไม่เอา เอาแบ่งปวกกินบ้างสักอัน อาหารปวกชั้นเลิศ เพราะมันคือเห็ดปวก ทำ
ซักก่อน
ไม่ แล้วก็ไปใส่ตะกร้ากัน อะไรอีกดอกหนึ่ง เอาใหม่ ดู เห็ดที่เราเก็บได้วันนี้ ก็มาเรียงใส่ตะกร้าสวยๆ มันจะได้ไม่แตก เลิศเลิศเอามา อันนี้มันพังๆก็แบ่งปวกกินบ้าง <laughs> มันจะได้ช่วยขยายสปอร์ทำให้สปอร์มันไกลกว่าเดิม มันก็ทำให้เห็ดมันเยอะกว่าเดิม ทาดำ แค่จุดเดียวนะเนี่ย ไม่ได้ไปไหนเลย <laughs> แฮปปี้ ดูๆ ยังเหลืออีก นู่น ยาวไปนู่น เลิศเลิศ
แม่ก็เลยมาลองทำ
อันนี้เห็ดที่เราได้มานะคะ แล้วก็เอามาต้มน้ำอุ่น นมน้ำร้อนแล้วก็ผสมน้ำเย็นนิดนึง ล้าง มันจะทำให้ล้างได้ง่ายมาก อันนี้ก็แค่ เห็นไหม จากตอนแรกที่มันแดงๆ เราเอามาใส่น้ำ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ กดกดกด สะอาด เดี๋ยวล้างใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือเทคนิคนะจ๊ะ
ก็ใช้ได้